ทำไปเลย ไม่ทำให้เรา เก็บแอปเปิ้ล ก็ได้เป็นคนเก็บ สุดท้ายเราก็ได้เป็นคนเก็บ เฮ้อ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  แล้วไม่มีอะไรตักให้เราเลยอ่ะ ช้าจัง เราจะไม่ได้เลือกที่โกยเลย นี่ เก็บเองไปเลย <laughs> เมียทำหลายอย่าง เมียไม่ได้ดังใจ เออ สร้างเจ้าเด้อ ลองดากโกยไปเลยจ้า เออ เมียไม่ได้ดังใจ มาก็เฮาบ่เซา แอปเปิล กำลังจะไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน ทันหรือเปล่า เออพ่อแม่ตื่นสายแล้วหนึ่ง ไปกันค่ะ เข้าเมือง ส่งลูก มันไม่บายบายเลย ไปร้านกาแฟกัน กาแฟแต่เช้าเลย บรรยากาศ กินกาแฟ ชอบอันนี้มาก ครัวซอง What I speak Finland.
Croissant.
ครัวซอง
Croissantti.
ครัวซองสิ
Mm-hmm.
ครัวโอ้ so big. ข้างในไม่มีไส้แต่ว่าอร่อย
I take one.
อร่อยมาก จะไปโรงเรียนนะคะ ไปสมัครเรียน ตึกใหญ่ มาทีไรเสียวทุกทีตรงนี้ ประตูเปิดเอง เลิศมาก ประตูที่นี่จะเปิดให้เราไหม เปิดจ้า ทำไมประตูมันเป็นสองชั้น ค่อยยังไม่เข้าใจ บันไดเลื่อนเหมือนกัน ใช่ ไปเลย เป็นดาราท่านหนึ่ง มีอะไรบ้าง ซื้อเรียนของเขาบ่พี่น้อง ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เรียน กลับอย่างเหงาหงอย กลับบ้านอย่างเหงาหงอย ไปเลยฝรั่ง ฝรั่ง เราไม่รู้ว่าจะได้เรียนหรือเปล่าเนี่ย เราจะรู้ภาษาเขาไหมเนี่ย ประตูนั้นมันจะเปิดเอง น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้ามันมีหิมะมันจะไม่ปิดตันเลยเหรอ สงสัยแล้วหนึ่ง เปิดเลย ชึบ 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 I don't care. <laughs> โอ้ มีรถไฟมาด้วย รถไฟกำลังมา เหมือนบ้านเราเลย อันนี้มันเป็นรถไฟอะไรอ่ะ ขนสินค้ามั้ง โอ้ ขบวนยาวมาก น่าจะเป็นหัวจักรโบราณสมัยก่อน โชว์ ค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้เรียนตอนไหนนะ แต่ตอนนี้หิวแล้วค่ะ นี่ ได้ขาไก่มาจากร้านไทยนะคะ ก็จะต้มขาไก่ไว้ แล้วประมาณบ่ายโมงนะคะ จะออกไปสมัครงานอีกทีหนึ่งนะคะ จะสัมภาษณ์ทันเปล่า ภาษาไม่ได้เลย ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ทำกับข้าวกินก่อน เอาแรงก่อน เรียนก็ยังไม่ได้เรียน จะไปสมัครงานแล้ว เฮ้ย จะได้ไหมเนาะ ต้มขาไก่กินก่อน ทำน้ำยาขนมจีน แล้วก็จะต้มไว้ตำส้มนะคะ กินกับส้มตำน่าจะอร่อย ขาวสะอาดดีนะคะทุกคน เต็มหม้อเลย โอ้ มันแล้วเนี่ย นี่ ใส่กระชายเข้าไปก็หอมนะคะ เครื่องแกง จะทำน้ำยาป่าละ ไม่ใส่กะทิหรอก ชอบแบบนี้ นอนอย่างเดียวเลยจ้ะ ไม่ตื่นแล้ว นอนว่างก็นอน ทุกคนคะ กะปิ เราเพิ่งรู้ว่าส่งต่างประเทศเขาต้องซีลมาแล้วก็ยัดใส่นี้นะคะ เออ ทุกคน กะปิมันต้องทำอย่างนี้ เออ เรานึกว่าแกะออกมาแล้วแบบได้เลย แต่ไม่ใช่นะทุกคน เขาซีล โอ้ อันนั้นนะ วาสนาเด็ก ไอ้คนบ้านนอกนะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้เรื่องละ หาแนวแกะกัน จะไปสมัครงานนะทุกคน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เป็นคนเอเชียคนเดียวเลยนะ มาทำงาน ก็บ่ได้งานเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้บ่ได้ภาษาฟินแลนด์เขาบ่รับ ข้อยก็ไปคนไทยคนเดียวเลยเนาะ แต่ว่ามีแต่คนยูเครนเนาะ เขาอพยพมา เขาก็อยากมีงานเฮ็ดนะคะเนาะ อันนี้เขามาเฮ็ดงานชั่วคราวซื่อๆ นะคะเนาะ เขาก็รับ เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็น เว้าฟินแลนด์บ่เป็น เขาก็รับ แต่ว่าเขาก็สิบ่ได้สวัสดิการอิหยังอะนะ เขาก็รับแต่คนยูเครนเนาะ บัดนี้เฮาแบบมาในแต่งงาน วีซ่าแต่งงาน เฮาก็ต้องไปเรียนภาษาฟินแลนด์ก่อนนะคะเนาะ แล้วบัดนี้ เขาบ่เว้าภาษาอังกฤษ คนยูเครน งง ข้อยงงคือกัน เป็นหยังเขาคือบ่เว้าภาษาอังกฤษ เขาบ่ฮู้ภาษาอังกฤษเลย ต้องมีคนมาล่ามมาแปลนะคะ ข้อยก็คิดว่าคนยุโรปต้องฮู้ภาษาอังกฤษ บ่แม่นเด้อ เออ เห็นว่าไทยเฮาบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ภาษาอังกฤษกะ อันคนยูเครนก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน มากิน มาค่ะ ไปสมัครงานแล้วไม่ได้ ไม่ได้เรื่องเลยค่ะทุกคน นี่จ้า กินขนมจีนกันจ้า บ่ได้ดอกพี่น้อง บ่ได้ภาษาเขา เขาบ่รับ
Have in fish, but it's not really, really small, so it go.
อัดคลิปอยู่พี่น้อง
They not
ผัวกะ <laughs> แมวก็ย่างผ่าน
Very good video. Yeah.
ค่ะทุกคน แค่เปื่อยๆ พี่น้อง แซ่บๆ <laughs> ก็สิวุ่นวายนิดหน่อยเด้อพี่น้อง บางคนบอกว่าเอาไมค์ใส่ มีไมค์แล้วนี่พี่น้อง ชัดแจ๋วเป็นหยังมันเสียงดัง ฟังชัด <laughs> ดูดขาไก่ใส่ไมค์ให้เบิ่งหน่อย เอ้า <laughs> เสียงมันก็สิออกมาจับจับจับพี่น้อง พี่น้องฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า